ทัพภาค 2 เดือดจัด เรามีสิทธิ์ปกป้องกำลังพล ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องร้อนๆ มาเล่าให้ฟัง แม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลาง ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่ทหารพรานของเราเหยียบกับระเบิดที่ช่องจุบตะโมกจังหวัดสุรินทร์จนขาขาดไปหนึ่งข้าง แม่ทัพบอกว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ในเขตไทย และเป็นเส้นทางลาดตระเวนปกติ แต่เขมรแอบลอบเข้ามาวางกับระเบิดใหม่ในช่วงที่เราถอนกำลังออกไป ซึ่งถือว่าเป็นการยั่วยุและผิดเงื่อนไขการหยุดยิง เพราะการวางระเบิดก็เหมือนกับการยิงนั่นเอง แม่ทัพยืนยันว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องกำลังพลของเรา และได้รายงานเรื่องนี้ให้รัฐบาลและผู้บัญชาการทหารบกทราบแล้ว เตรียมยื่นประท้วงในระดับสากลด้วย แม้จะมีการเจรจาในอนาคต แต่ก็ไม่มั่นใจว่าเขมรจะยอมรับ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย แม่ทัพบอกว่าจะปรับแผนการลาดตระเวน โดยใช้กล้องวงจรปิดและเครื่องจักรใหญ่เข้ามาช่วย เคลียร์เส้นทางแทนคน ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่ามากๆ คุณผู้ชมคิดยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์นี้ มีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะ